ครับคุณผู้ชมครับผมอยู่กับน้องๆเนี่ยนะครับทั้ง5ท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาจากโรงเรียนประชาราษฎร์บำเพ็ญ ตั้งระดับชั้นอะไรกันครับตั้งแต่ชั้น
มัธยมศึกษาปีที่1ค่ะ
จนถึง
มัธยมศึกษาปีที่3
ปีที่3นะครับก็เป็นโรงเรียนมัธยมป่ะคะที่โรงเรียน มีประถมด้วยใช่ไหมคะมีประถมด้วยนะครับคุณผู้ชมปกติเนี่ยเขามีงานวิจัยครับเขาบอกว่าเด็กยุคปัจจุบันเนี่ยโลกเขาวิจัยมาว่าน่าห่วงเพราะว่าเด็กเนี่ย เขาไม่ต้องรอส่งภาพไปเลยทางไลน์ส่งเฟซเลยทางไลน์ความอดทนจะน้อยเด็กรุ่นใหม่จะใจร้อนอยากได้ของเร็วแต่มาดูเด็กๆซึ่งถูกฝึกชีวิตในโครงการของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเขาถูกฝึกชีวิตมาเขาจะไม่เป็นแบบนั้นเลยนะฮะแล้วโตขึ้นเนี่ยเขาจะมีภูมิคุ้มกันแข็งแกร่งด้วยนะครับเริ่มจากน้องทางขวามือค่ะน้องผู้หญิงคะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงกัญญารัตน์นนท์พยอมนะคะกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ค่ะ
ค่ะผลงานของหนูคือเขาเรียกอะไรคะ
แป้งข้าวเหนียวค่ะทำมาทำเป็นเครื่องประดับค่ะ
แป้งข้าวเหนียวมาทำเป็นเครื่อง ประดับใช่ไหมคะครูสอน
ใช่ค่ะ
ทำจากข้าวเหนียว
ทำจากแป้งข้าวเหนียวค่ะ
ทำจากแป้งข้าวเหนียวกลายเป็นสร้อยอย่างนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
ขายเส้นเท่าไหร่คะอย่างนี้
สร้อยจะขายประมาณ100ถึง150 บาทค่ะ
ไปขายที่
สหกรณ์ค่ะ แล้วก็ทางเว็บไซต์ออนไลน์ค่ะ
คือโรงเรียนจะมีสหกรณ์ใช่ไหมครับแล้วก็เด็กแต่ละคนจะแสดงฝีมือ ของใครทำเสร็จก็ไปวางขายที่สหกรณ์แล้วก็เป็นระบบยังไงคะปันผล
จะเป็นปันผลปลายปีค่ะ
แล้วต้นทุนเอาจากไหนคะต้นทุนทำสร้อยอย่างเงี้ยค่ะ
จะได้จากการรวมเงินกันค่ะ แล้วก็นำไปซื้อวัตถุดิบที่เราไม่มีค่ะ
ครับ
เพื่อนำมาทำ
ครับโอ้โหปีขายดีไหม
ก็ขายได้อยู่ค่ะ
นี่ครับนี่ฮะสร้อยเนี่ยคุณผู้ชมทำจากแป้งข้าวเหนียวไม่เสียด้วยใช่ไหม
ไม่เสียค่ะ
ไม่เสียด้วยนะครับมีคุณครูสอนออกแบบอย่างดีเลยนะครับนี่คือผลงานของน้องผู้หญิงมาน้องผู้ชายน้องผู้ชายทำอะไรครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายชานนท์อินเง่าชั้นมัธยมศึกษาปีที่3จากโรงเรียนประชาราษฎร์บำเพ็ญครับ
ครับ ครับเราทำอะไรครับน้องผู้หญิงก็ทำเครื่องประดับใช่ไหมของผมทำ
ผม แปลงเกษตรครับเป็นการปลูกผักปลูกผักครับ
ปลูกอะไรฮะปลูก อ๋อนี่นะครับมีผักอะไรบ้างครับ
ครับผม มีผักสลัดผักบุ้งแล้วก็ผักคะน้าแล้วก็ โหระพาครับ
ปลูกแล้วกินจริงไหม
กินจริงครับ
ปลูกเองเก็บกินเป็นมื้อ
ทำเป็นอาหารกลางวันแล้วก็อาหารเช้าครับ
ครับ ครับให้ของพวกเราหรือเด็กๆด้วยน้องๆด้วยหรือยังไงเนี่ย
ให้น้องๆในโรงเรียนครับ
อ๋อให้น้องๆในโรงเรียนเลยปลูกกันกี่คนครับแปลงนี้
ก็ หลายคนอยู่ครับประมาณ
เหลือขายไหมครับ
ขายครับ
อ๋อไปขายด้วยขายแล้วเงินเข้าไปที่
ใช่ครับ สหกรณ์ครับ
อ๋อเงินเข้าไปที่สหกรณ์แล้วก็ปลูกแล้วก็ขายเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะเขาปลูกเองกินเองแล้วเหลือก็ไปขายด้วยเงินก็มาเข้าสหกรณ์ปลายปีสหกรณ์ก็จะมีปันผลด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีคุณผู้ชมถามบอกว่ามีออนไลน์ไหมแบบว่าเนี่ยที่ทำเนี่ยเครื่องประดับก็ดีสมุดโน้ตก็ดีขายออนไลน์ไหมครับ
ขายครับ
ออนไลน์เป็นทาง Facebook ทางไลน์หรือทางอะไรครับ
ก็ ทาง
เว็บโรงเรียนหรือยังไง
เป็นเว็บโรงเรียนด้วยครับ
นี่ฮะเนี่ยเป็นเว็บโรงเรียนนะครับก็น้องๆ ฝึกชีวิตในการทำ ปลูกผักเองกินเองขายเองด้วยนะครับน้องผู้ชายมาน้องผู้หญิงครับน้องชื่ออะไรคะลูก
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพ์ชนกสุบินค่ะ
ครับ
กำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่1มาจากโรงเรียนประชาราษฎร์บำเพ็ญค่ะ
ผลงานคืออะไรคะ
ไส้อั่วปลาดุกสมุนไพรค่ะ
นี่ไส้อั่วนี่อันนี้ทำขายป่ะลูก
ทำขายค่ะ
หอมมากเลยคุณผู้ชมฮะไส้อั่วปลาดุก
ค่ะ
สมุนไพรอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
นี่ยังไม่ได้กินนะฮะ ราคาเท่าไหร่
ราคาขายเป็นกิโลละ 450 บาทค่ะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นใครครับลูก
เป็นผู้ปกครองของน้องๆค่ะ
นี่ฮะซื้อเสร็จได้เงินมาเสร็จเอาไปทำอะไรคะ
เอาไปให้สหกรณ์ค่ะ
อ๋อไปเข้าสหกรณ์แล้วก็ถึงปลายปีก็จะปันผลกันใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แหมบางคนก็บอกอยากให้ผมกินผมกลัวว่าผมกินแล้วเดี๋ยวผมสัมภาษณ์น้องไม่ได้ <laughs> เห็นแล้วหิวข้าวอ่ะมาน้องผู้ชายครับน้องผู้ชายอ่ะ ทำอะไรครับของผมทำอะไรครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุทธิพงษ์ เพชรทองละอ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนประชาราษฎร์ครับ
ครับผลงานของเราคือ
ทำสมุด ปกครับ
อันนี้ป่ะครับ
ครับ
หนุมานเหรอครับ
ครับผม
อันนี้วาดเองป่ะครับ
วาดเองครับ
โอ้โห ไม่เบาเลยฝีมือนะฮะเนี่ยวาดเสร็จแล้วเป็นสมุดโน้ตใช่ไหมลูก
ครับ
ขายเท่าไหร่ครับ
เล่มละ150ครับ
ครับขายดีไหม
ดีอยู่ครับ
นี่ครับดีอยู่ครับใครซื้อครับส่วนใหญ่เพื่อนๆพี่ๆนักเรียนหรือผู้ปกครองซื้อ
เป็นผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนครับ
นี่ครับโอ้ขอให้ขายดีๆนะถัดมาครับน้องผู้หญิงเราทำอะไรครับผลงานของเราคือ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชนันท์ดอกพยอม
ครับ
อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1 มาจากโรงเรียนประชาราษฎร์บำเพ็ญค่ะ
ครับ ครับ
ส่วนของหนูทำงานประดิษฐ์ค่ะ
คืออะไรคะ
มีกระเป๋าใส่เหรียญ พวงกุญแจ
อ๋อนี่ใช่ไหมครับ
ที่เก็บพวงกุญแจ แล้วก็กระเป๋าถุงรูดค่ะ
นี่ขายอันเท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ประมาณ 40 บาทค่ะ
ร้านนี้ล่ะคะ
ประมาณ 45 ถึง 40 45 ถึง
45 45ก็ขาย
50 ค่ะ
อ๋อค่ะก็ขายได้เยอะไหม
ได้เยอะค่ะ
นี่ค่ะภูมิใจไหมฮะภูมิใจไหม
ภูมิใจค่ะ
ทำแล้วขายเองนะครับ
ค่ะ
เราทำอย่างเงี้ยปลูกผักด้วยเครื่องประดับด้วยสมุดด้วยอะไรด้วยสอนอะไรเรา น้องผู้หญิงสอนอะไรเราสอนอะไรชีวิตเรา
สอนในเรื่องความละเอียดและความแม่นยำค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีความละเอียดงานอาจจะออกมาเละหรือออกมาพังได้ค่ะ
น้องผู้ชายสอนอะไรเราเราปลูกผักในสอนชีวิตอะไรเรา
สอนการสอนทักษะชีวิตในการความตั้งใจความอดทนครับ
ครับไม่มีตังค์นี่รอดไหม
รอดครับ
นี่ไม่มีตังค์ผมปลูกผักเป็น
เป็นครับ
ใช่ไหมมีกินไหม
ใช่ครับ มีกินครับ
นี่ผมไม่อดตายไหมนี่คือชีวิตจริง
ชีวิตจริงครับ
ใช่ไหมครับน้องผู้หญิงล่ะคะลูกสอนอะไรเราคะ
ค่ะ ก็สอนให้แบบว่า
ผลงานหนู
เป็น
ทำอาหาร
ก็ ใช่ทำอาหารขายได้ทำอาหารกินได้
นี่นอกจากอาหารนี้แล้ว
ค่ะ ทำอย่างอื่นได้อีกค่ะ
นี่เห็นไหมคุณผู้ชม
เป็นส่วนก้างที่เหลือก็เอามาทำเป็นทอดกรอบแดดเดียวได้
นี่เอาตัวรอดถ้าพ่อแม่ไม่อยู่บ้านหนู cooking เองได้ไหมทำข้าว
ได้ ค่ะ
นี่เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมฮะเด็กยุคใหม่สมัยนี้ต้องมีทักษะอย่างนี้นะฮะคือท่านเล่นเกมติด ROV เล่นแต่ IT เอาเร็วรอไม่เป็นอนาคตเรียบร้อยสู้ชาวบ้านไม่ได้แต่นี่คือกลไกที่พระองค์ท่านวางไว้ฮะ แล้วมันเป็นภูมิคุ้มกันของน้องๆโตขึ้นมาน้องๆปันผลไม่ทำอะไรครับของผม
เอาไปเก็บในธนาคารครับ
นี่ปีที่แล้วได้เท่าไหร่ลูก กี่สิบบาท
ได้หลายพันครับ
ฮะ
เฮ้ย ได้50 บาทครับ
50 บาทเก็บมาเท่าไหร่แล้วครับเก็บมาเท่าไหร่แล้ว
หลายปีแล้วครับ
เงินเก็บเท่าไหร่แล้วตอนนี้
พันกว่าบาทแล้วครับ
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมอดออมเงินเก็บนี่เป็นพันแล้วนะฮะน้องผู้หญิงอะลูกน้องผู้หญิง เงินเก็บเป็นไง
เงินเก็บก็เยอะอยู่ค่ะ
นี่เท่าไหร่เท่าไหร่กระซิบ
800 กว่าบาท
800 กว่าบาทแล้วคุณผู้ชมผมถามเขาฮะเพราะเด็กรุ่นนี้เขาจะใช้สมาร์ทโฟนใช่ไหมฮะผมก็ถามเขาบอกว่าน้องๆมีไหมสมาร์ทโฟนเขาบอกเขามีนะฮะแต่เขาซื้อแบบพอเพียงไม่ซื้อแบบเอา แม่ขอ iPhone รุ่นใหม่ 30,000 กว่าไม่ชีวิตเขาไม่ทำอย่างนั้นเขาซื้อมือถือเหมือนกันแต่เงินที่ซื้อมือถือเอามาจากไหน
เก็บออมค่ะ
เก็บได้เท่าไหร่ลูก
เงินที่เราเก็บแล้วเราก็ไปซื้อค่ะช่วยให้แม่ช่วยออกด้วย
หนูออกเท่าไหร่แม่ออกเท่าไหร่
หนูออกประมาณ2,000ค่ะแม่ออกอีกประมาณ3,000ค่ะ
ก็ครึ่งหนึ่งประมาณ 5,000 ใช่ไหมเป็นเงินที่หนูหามาเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ภูมิใจไหม
ภูมิใจค่ะ
นี่เห็นไหมคุณผู้ชมนี่หาเองซื้อเองนะฮะน้องผู้ชายปิดท้าย
ครับ
เป็นไงซื้อมือถือนี่ทำไง
ก็ หาเงินเก็บเงินไปเรื่อยๆครับเก็บสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็เมื่อถึงครบที่เราอยากได้แล้วก็ไปหาซื้อเอาครับ
ครับภูมิใจไหม
ภูมิใจครับ
เห็นคุณค่าไหม
เห็นคุณค่าครับ
ครับน้องๆไม่ใช้เงินเปลืองใช่ไหมฮะ
<laughs> ไม่ครับ
นี่ครับเอาละครับขอบพระคุณนะครับทั้ง5ท่านนะครับขอบพระคุณครับคุณผู้ชมนี่ฮะนี่คือทักษะชีวิตจริงๆที่สอนให้เด็ก อดทนเก็บออมภูมิใจเขาใช้เงินเป็นจะเป็นฐานครับอนาคตเขาทำธุรกิจเขาต่อยอดเขาเจริญรุ่งเรืองนะครับเป็นกลไกสำคัญในการวางรากฐานชีวิตตั้งแต่เด็กครับ